ของมารดา แล้วก็กล่าวคำสัจจะอธิษฐานขึ้นว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอแม่ของข้าพเจ้าจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บประมาณนั้นแหละ ทีนี้เมื่อกล่าวอย่างนั้นนะปรากฏว่าโยมแม่คนที่ป่วยอย่างนั้นนะก็ยกมือขึ้นได้ยกขายกแขนขึ้นได้ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วันนี้ก็ถือว่า พระสงฆ์ได้เข้าสู่สถานที่ แม้จะมีไม่มากเราก็เรียกว่าพระสงฆ์เหมือนเก่า บ้านคุณครูรักชาติวันหลัง ซึ่งก็ได้นิมนต์พระสงฆ์วัดป่าหนองไฮเอาไว้ เนื่องจาก ช่วงนี้แหละช่วงจะเข้าปีใหม่นี่ญาติโยมก็นิยมทำบุญ เดี๋ยวก็ไปบ้านนั้นเดี๋ยวก็ไปบ้านนี้ก็ไปสงเคราะห์นั่นแหละ สงเคราะห์ให้ญาติโยมน่ะมีบุญเพราะว่าโยมถ้าจะให้ไปวัด หมดทุกคนนี่ก็ไปไม่ได้ ก็ไปได้เป็นบางคนบางคนก็ไปไม่ได้ที่ไปไม่ได้เมื่อนิมนต์พระมาอย่างนี้ก็ได้ความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติ ได้รับความสามัคคีระหว่างหมู่ญาติได้ทำบุญให้ทานร่วมกัน ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมร่วมกัน ซึ่งการฟังเทศน์วันนี้ก็จะเล่าเรื่องบางเรื่องให้พวกเราทั้งหลายได้รับรู้รับทราบ เนื่องจากว่าเรานิมนต์พระสงฆ์เข้าสู่สถานที่แล้ว เราก็จะนิยม ให้ท่านสวดพระปริตมงคล สวดเพื่ออะไร ความหมายของพวกเราก็เพื่อ ขจัดทุกโศกโรคภัย ขจัดทุกโศกโรคภัย ทีนี้ถ้ามามองดูตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ตามหลักของพระพุทธเจ้าแล้วก็คือการปฏิบัติตัวเองนั่นแหละ มันถึงจะ พ้นออกไปจากทุกโศกเวรภัยทั้งหลาย ถ้าพระสงฆ์ท่านสวดเจริญพระพุทธมนต์ให้ไปแล้วแต่พวกเราทั้งหลายก็ไม่ปฏิบัติตัวเอง ไม่ปฏิบัติตัวเองไม่ปฏิบัติกายไม่ปฏิบัติวาจาไม่ปฏิบัติใจ เราก็ไม่มีมงคลในตัวเอง ไม่มีมงคลในบ้านไม่มีมงคลในตัวเองเพราะอะไรจึงไม่มีเพราะเราฟังไปแล้วมันก็ฟังไปเฉยๆถ้านำไปปฏิบัติอย่างวันนี้แหละพระสงฆ์ท่านสาธยายไป เกี่ยวกับมงคลสูตร มงคลสูตรนั้นมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องของการให้ทานด้วย เกี่ยวกับเรื่องการสำรวมจากการดื่มน้ำเมาด้วย ทานันจะธรรมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคารมุตตมัง ให้ทานด้วย ประพฤติธรรมด้วยสงเคราะห์ญาติทั้งหลายด้วย กรรมทั้งหลายไม่มีโทษด้วย นะข้อนี้เป็นมงคล นี่เป็นข้อหนึ่งเท่านั้นนะเป็นหมวดหนึ่งเท่านั้น การให้ทานแล้วก็ประพฤติธรรมนะก็ประพฤติธรรมนะประพฤติที่ไหน ประพฤติที่ครอบครัวของเรานี่แหละ ถ้ามีพ่อ มีแม่ก็ให้ดูแลพ่อแม่ ถ้ามีสามีภรรยาก็ให้ดูแลกันมีลูกก็ดูแลกัน นี่แหละเรียกว่าประพฤติธรรมประพฤติธรรม สงเคราะห์ญาติประพฤติธรรมด้วยสงเคราะห์ญาติด้วย ญาติส่วนหนึ่งก็คือญาติที่ยังมีชีวิตอยู่นี้ ถ้าเรามีการทำบุญให้ทาน เราก็เชื้อเชิญญาติโยมญาติพี่น้องทั้งหลายมาร่วมงานมาร่วมกิจการงานของเรานั่นแหละเรียกว่าสงเคราะห์ญาติสงเคราะห์ญาติถ้าเป็นญาติอีกส่วนหนึ่งก็คือญาติที่ล่วงลับละโลกนี้ไป อย่าง พิธีกรท่านได้ กล่าวคำถวายสังฆทานก็เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้คนนั้นคนนี้ นี่ก็เป็นการสงเคราะห์อย่างหนึ่งเหมือนกัน กรรมทั้งหลายไม่มีโทษด้วย กรรมทั้งหลายไม่มีโทษด้วย กรรมทั้งสามอย่าง ทั้งหลายนี่มีอยู่สามอย่าง อย่างหนึ่งก็คือกาย อย่างหนึ่งก็คือวาจา อย่างหนึ่งก็คือใจ ทำอย่างไรมันจึงจะไม่มีโทษ ทำอย่างไรกายจึงจะไม่มีโทษ ทำอย่างไรวาจาจึงจะไม่มีโทษ ทำอย่างไรใจจึงจะไม่มีโทษ กายไม่มีโทษทำอย่างไร กายไม่มีโทษคือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์นะ ไม่ฆ่าสัตว์นี่มีอานิสงส์อย่างไร เมื่อวานนี้อาตมาภาพไปอ่านในนิทานนะหนังสือนิทาน เรื่องมันเกิดขึ้นหลังจาก องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ว่าอย่างนั้นนะนิทานบอกอย่างนั้น เเรื่องเกิดขึ้นภายหลังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว มีครอบครัวหนึ่งแล้วก็มีแม่ แล้วก็มีลูกสองคน แม่นั้นก็ป่วย ป่วยเดินไม่ได้ ไปไม่ได้มันก็เหมือนกับแม่เรานี่แหละ เหมือนกับแม่โยมแม่เรานี่ ก็ป่วยเดินก็ไม่ได้ต้องใช้รถเข็นอย่างนี้นะป่วยอย่างนี้แหละ บุตรชายทั้งสองก็เลยไปหาหมอมารักษา พอหมอมาถึงด้านนั้นหมอก็ตรวจดูว่าโอ้อาการของยายนี่อาการของแม่นี่ จะหายได้ด้วยการ ไปนำเนื้อกระต่ายมา แล้วก็เอามาปรุงเป็นยา แม่ก็จะหายก็จะเดินได้ ยกแขนยกขาได้ ทีนี้ฝ่ายพี่ชายก็เลยบอกน้องชายว่าให้ไปหา ชายทุ่งนั่นนะ กระต่ายมันอยู่แถวชายทุ่งชายป่านะมีเยอะแยะไปเลยไปจับมาสักตัวหนึ่งว่าอย่างนั้น น้องชายก็เลยไป ไปก็ไปจับได้ทีแรกจับไม่ได้หรอกแต่กระต่ายมันวิ่งไปผิดทาง เออมันวิ่งไปผิดทางมันไปติดอยู่ที่พงหญ้าเอ่อพงหญ้าหนามออกไม่ได้ก็เลยไปจับเอา จับเอาแล้วกระต่ายมันร้องนะ มันร้องกะวิกะวิกะวิมันกลัวตายเหมือนกับว่ามันขอขอร้องขอขอชีวิตฉันไว้เถิดอย่าปล่อยอย่าฆ่าฉันเลยอย่างนั้น ผู้ที่เป็นน้องชายที่ไปจับกระต่ายนั้นก็เลย ตัดสินใจ ปล่อยกระต่ายตัวนั้นไปให้ไปอยู่กับเพื่อนหากินแถวนี้อย่างสุขสบายนะ แต่ว่าต้องเสี่ยงกับการถูกพี่ชายดุด่า พี่ชายดุด่าดุด่าอย่างไรกลับมา พี่ชายถามหากระต่ายจะมารักษาแม่นะทุกคนก็มีแม่เนาะก็มีความห่วงใยในแม่ แต่การที่จะเอากระต่ายมานะมันเป็นการฆ่าสัตว์ มันจะมาแลกเปลี่ยนกันอย่างไร พอมาถึงบ้านพี่ชายก็ดุพี่ชายก็ด่า ดุด่าแล้วพี่ชายบอกว่าจะไปหาเองเดินเข้าไปหาหมอ หมอบอกว่าอย่าเพิ่งหนีนะคุณหมออย่าเพิ่งกลับบ้านนะเดี๋ยวผมไปหากระต่ายมาค่อยปรุงให้แม่กิน ฝ่ายน้องชายนั่นก็เลยระลึกได้ว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ไม่เคยฆ่าสัตว์เลยก็เดินเข้าไปในห้องของแม่ของแม่ของมารดาแล้วก็กล่าวคำสัจจะอธิษฐานขึ้นว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยไม่เคยฆ่าสัตว์เลย ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ขอแม่ของข้าพเจ้าจงหายจากโรคภัยไข้เจ็บประมาณนั้นแหละ ทีนี้เมื่อกล่าวอย่างนั้นนะปรากฏว่าโยมแม่คนที่ป่วยอย่างนั้นนะก็ยกมือขึ้นได้ยกขายกแขนขึ้นได้คือเดินได้เลยลุกขึ้นเดินได้ แล้วก็เล่าอาการให้คุณหมอฟังแต่ก่อนพูดก็ไม่ได้นะ เออเล่าอาการให้หมอฟังหมอมาพิจารณาดูว่าเออการรักษาไม่ต้องใช้กระต่ายเลยที่นี่ไม่ต้องใช้เนื้อกระต่าย แต่รักษาอย่างอื่นแม่นั้นก็หายจากโรคหายจากโรคเพราะอะไรก็เพราะสัจจะของลูก ลูกนั่นก็คือใครก็คือพวกเราทั้งหลายนี่แหละให้มีสัจจะในตัวเองสัจจะในตัวเองอย่างเป็นต้นว่าสัจจะบอกว่าจะไม่ดื่มก็คือไม่ดื่มจะไม่เสพก็คือไม่เสพ จะไม่สูบก็คือไม่สูบนั่นคือสัจจะ ถ้าสมมติว่าเราพูดไปแล้ว พูดไปแล้วบอกว่าจะเลิกจากการดื่มสุราแต่ก็ไม่เลิกไม่สำรวม ไม่สำรวมในการดื่มสุรา เมื่อไม่สำรวมมันก็เป็นนั้นว่าไม่มีสัจจะในตรงนั้น ถ้าบอกว่าจะเลิกจากการสูบกัญชาเออสูบกัญชาหรือสูบยาบ้าอย่างนี้ บอกว่าจะเลิกแล้วก็ไม่เลิกเอออันนั้นมันก็โกหกตัวเองไม่มีสัจจะมันก็ไม่มีอานิสงส์ เมื่อไม่มีอานิสงส์เราต้องการความสุขเราต้องการความเจริญมันก็เจริญไปไม่ได้สุขไปไม่ได้เพราะเราไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ควรที่จะปฏิบัติ ทีนี้ว่าโดยเรื่องของกายนั้นก็คือข้อแรกนี่แหละการไม่ฆ่ากระต่ายนี่แหละข้อแรกก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ฆ่ากินก็ดีฆ่าทำบุญก็ดีเนี่ยงดเว้นได้เนี่ยเป็นดีที่สุด งดเว้นได้เป็นดีที่สุด หลายๆคนก็จะบอกว่าอ้าวถ้าไม่ฆ่าเราจะได้กินหรือพระเนี่ยได้ฆ่ากินไหม พระไม่ได้ฆ่านะแต่มีคนเอาไปให้พระนั้นก็เพราะท่านรักษารักษากายวาจาจิตของท่าน ถ้าโยมเรานี่ก็ได้กินเหมือนเก่านั่นแหละได้กินสังเกตอยู่โยมที่ไปประพฤติปฏิบัติธรรมนี่มีเป็นร้อยๆ ไม่ได้ฆ่าวัวฆ่าควายไม่ได้ฆ่าปูปลาอะไรก็ได้กินเขาก็อาศัยกุศลที่มันฉลาดขึ้น ก็ก็ไปหาตามตลาดต่างๆไปมันก็มีแต่ของตายๆเลยแน่ ตลาดต่างๆตลาดนี้ไม่มีก็ไปดูที่ตลาดโน้นตลาดโน้นไม่มีก็ไปดูตลาดโน้น มันก็ได้มาบริโภคได้มากินเหมือนเก่า หนึ่งรักษากายคือไม่ฆ่าสัตว์ สอง ไม่ลักทรัพย์ไม่ลักทรัพย์นี่ก็คือทรัพย์ของบุคคลอื่นนั่นแหละ อย่าไปเบียดบังเอาของเขาทำไมจึงไม่ให้ไปเบียดบังเอาของเขาเพราะเขาเองเขาก็รักของเขา เราก็รักของเรา ข้อที่สามไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ประพฤติผิดในกามนี่ก็คืออย่าไม่นอกใจกันนั่นแหละ ใครแหละนอกใจกันสามีภรรยานี่แหละที่อยู่ร่วมกันนะซื่อสัตย์ต่อกันไม่นอกใจกันเรียกว่า กาย ประพฤติดีทางกาย ต่อมาประพฤติดีทางวาจาละทีนี้ ประพฤติดีทางวาจาก็คือไม่พูดเท็จ พูดอะไรก็ให้ได้จริงพูดอะไรก็ให้เป็นจริงพูดจริงๆทำจริงๆนะเรียกว่าไม่พูดเท็จและก็ไม่พูดส่อเสียดยุยงส่งเสริม ให้คน ทะเลาะวิวาทกัน การทะเลาะวิวาทกันเป็นสิ่งดีไหมไม่ดี การสามัคคีกันเป็นสิ่งที่ดีไหมเป็นสิ่งที่ดี อย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสามัคคีสามัคคานังตะโปสุโข ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะทำให้เกิดสุขอย่างเราพร้อมเพรียงกันอยู่วันนี้แหละ แน่เป็นอย่างนั้น หนึ่งละไม่พูดเท็จสองไม่พูดส่อเสียดสามไม่พูดคำหยาบเพ้อเจ้อ สี่ไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบมีคนชอบไหมไม่ชอบ อาตมาภาพก็ไม่ชอบญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ชอบเมื่อไม่ชอบอย่าพากันพูด ให้พากันสำรวมให้พากันระวังในเรื่องของวาจานะ พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตาม ทีนี้เรื่องของใจนี่เรื่องของใจนี่ตัวนี้มันจะพาไปตกนรกนะ ตัวใจนี่ถ้าเราประพฤติไปตามเรื่องของมันนี่มันจะไปนรกนะ ใจเป็นอย่างไรโลภอยากได้ของเขานะถ้ามีความโลภเกิดขึ้นในใจแล้วมันก็พยายาม พยายามแสวงหาพยายามเบียดบังเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่น จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ละมันโลภอยากได้ของเขาเนี่ยตัวนี้มันจะไปเป็นเปรตหรือไปตกนรกนะนะ ที่มันจะไปนะ สองพยาบาทปองร้ายเขา พยาบาทปองร้ายเขานี่มันดีไหมไม่ดีเพราะอะไรจึงไม่ดีตนเองก็อยู่ร้อนนอนทุกข์ คนที่เราปองร้ายถ้าเขารู้เขาก็อยู่ร้อนนอนทุกข์เหมือนกัน เพราะอะไรจึงอยู่ร้อนนอนทุกข์เพราะเขาต้องระมัดระวังตัวเองว่าคนอื่นจะมาปองร้ายอย่างนี้นะ ตัวที่สามล่ะเดี๋ยวนี้ มีความเห็นถูกต้อง มีความเห็นถูกต้อง ไม่พยาบาทปองร้ายเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขาไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขา มีความเห็นเป็นสัมมาทิฏฐิ เห็นว่าบาปคือบาปบุญคือบุญ นรกมีสวรรค์มีนิพพานมีเห็นอย่างนี้แหละเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นถูกต้องตามธรรมนองกลองธรรม ถ้าเราเห็นได้อย่างนี้เราเป็นได้อย่างนี้ทั้งกายก็ดีทั้งวาจาก็ดีทั้งใจก็ดีเรียกว่า กรรมทั้งหลายไม่มีโทษเลย กรรมทั้งกายก็ไม่มีกรรมทั้งวาจาก็ไม่มีกรรมทั้งใจก็ไม่มีกรรมทางใจก็ไม่มี นั้นการให้ทานของเรานั้นจะต้องมีการประพฤติธรรมด้วยอาตมาภาพจะพูดอยู่บ่อยๆ ประพฤติธรรมในครอบครัวนะ ถ้ามีพ่อมีแม่ก็เชื่อฟังท่านบ้างท่านบอกมีแต่บอกดีๆบอกลูกนะมีแต่คนบอกลูกดีๆนะอย่าไปเสพยาบ้าอย่าไปเสพกัญชาอย่าไปดื่มสุราอย่างนี้ท่านจะบอกอย่างนี้แหละส่วนมากนะจะบอกลูกไปทางดีๆถ้าเราเชื่อฟังท่านนะเคารพท่านประพฤติธรรมเนี่ยก็ต้องเชื่อพ่อเชื่อแม่นั่นแหละเพราะพ่อแม่นั้นส่งเสริมสนับสนุนนะ กว่าที่เราจะมาเกิดเนี่ยก็บำบำรุงกันมาทำบุญกันมากว่าจะมาถึงจุดจุดที่ว่าทำให้เราเกิดได้ ร่วมสั่งสมอบรมบุญมาด้วยกัน ทีนี้เมื่อเกิดมาแล้วท่านก็สงเคราะห์อนุเคราะห์เรามา เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กจนใหญ่จนโตจนถึงขนาดว่ามีหน้าที่มีการมีงานถ้าพ่อแม่พูดก็นำมาใส่ความคิดเอาไว้บ้าง พ่อแม่เตือนก็เอามาใส่ความเอามาใส่หัวเราบ้างอย่าไม่อย่าเป็นว่าฟังไปแล้วก็หายไปฟังไปแล้วก็ เอ่อเหมือนกับว่าไม่ได้ยินอย่างนั้นนะครูบาอาจารย์พูดให้ฟังก็เหมือนกันนั่นแหละพูดแล้วเอาไปต่อยอดถ้าพูดแล้วไม่ต่อยอดมันก็เหมือนเก่ามันชีวิตมันก็เหมือนเก่า เอ่อความสุขมันก็เหมือนเก่าความเจริญมันก็เหมือนเก่ามันไม่เจริญขึ้นมันไม่สุขขึ้นมันก็มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนโดยเฉพาะเรื่องของกายของเรานี่แหละ กายมันเป็นทุกข์เพราะโรค อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา โรคที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเราเลยอย่างมันเกิดขึ้นกับคุณครูรักชาติวันหลังเนี่ย หรือเกิดขึ้นกับแม่ก็ตาม มันก็เกิดขึ้นจากกรรมที่เราทำนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะเป็นโรคไม่ใช่ การที่เราไม่รักษากายไม่รักษาวาจานั่นแหละมันทำให้เราเกิดอย่างนี้ สาเหตุที่มันเกิดโรคนะมันเกิดอย่างไร ในในหลักการของมันนะหนึ่งเกิดจากทางจิต สองเกิดจาก อาหาร สามเกิดจากอากาศสี่เกิดจากอารมณ์ห้าเกิดจากกรรม จิตเราอะไรจิตเราปลงไม่ได้เราวางไม่ได้ เพราะอะไรมันจึงปลงไม่ได้มันวางไม่ได้มันคิดว่าของเรา คิดว่าของเราอันนั้นก็ของเราอันนี้ก็ของเรา เรื่องสวนไร่นาก็ของเรารถราก็ของเรา หน้าที่การงานก็มีแต่ของเรามันปลงไม่ได้ เมื่อมันไม่ได้ดังใจทีนี้เมื่อมันไม่ได้ดังใจมันก็ทุกข์ใจ เมื่อมันทุกข์ใจทุกข์ใจเข้าหนักๆมันก็ทำให้เกิดโรคได้เหมือนกันนี่โรคทางจิตดังนั้นก็ต้องมีการ ปล่อยมีการวางก็โดยการประพฤติโดยการปฏิบัตินี่แหละอย่างน้อยก็ดูลมหายใจเข้าออก ดูลมหายใจเข้าออกดูบ่อยๆทำบ่อยๆเอ่อความปล่อยความวางมันก็จะบังเกิดขึ้น สองอาหารที่เรากินเข้าไปนะอาหารที่มันเป็นโรคนะมีอยู่มากมายนะเขาเตือนแพทย์หมอเขาก็เตือนไอ้กินอันนี้เข้าไปมันจะเป็นมะเร็งกินอันนี้เข้าไปมันจะเป็นเบาหวานกินอันนี้เข้าไปมันจะเป็น โรคตับแข็งตับอ่อนอะไรเขาบอกไว้หมด ทีนี้เราก็เลือกเอาเพราะเรารู้จักอยู่นี่ว่าอันไหนมันดีอันไหนมันชั่ว ถ้ารู้จักสิ่งที่ดีเราก็ทำสิ่งที่ดีถ้ารู้จักสิ่งที่มันชั่วเราก็อย่าไปทำอย่างนี้เป็นต้น นั่นก็คืออาหารอากาศนี่บริสุทธิ์อยู่หรอกของเรานี่เราอยู่ตามทุ่งตามท่าตามไร่ตามนามันบริสุทธิ์ก็อย่านำสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกายเป็นต้นว่าสุราก็ดียาบ้าก็ดีกัญชาก็ดีอย่างนี้เป็นต้นกระท่อมก็ดีเป็นเป็นลักษณะที่ว่าเข้าไปบั่นทอนสุขภาพเรา อากาศ ทีนี้อารมณ์อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนะอารมณ์ขุ่นเคืองอารมณ์ขึงเครียด ขุ่นเคืองขึงเครียด ใครพูดอะไรมาก็มีแต่อารมณ์ มีแต่ดุมีแต่ด่ามีแต่ว่าว่าให้คนนั้นว่าให้คนนี้นะส่วนมากมันก็ไม่ว่าให้ตัวเองหรอกมันก็ว่าให้แต่คนนั้นว่าให้แต่คนนี้ เป็นอารมณ์บ่นๆเป็นอารมณ์ร้อนๆถ้าเป็นอารมณ์อย่างนั้นก็ทำให้เกิดโรคเหมือนกัน อย่างน้อยมันอาจจะเกิดโรคบ้านะอาจจะเกิดโรคประสาทนะถ้ามันบ่นไม่หยุดนะบ่นไม่หยุดพูดไม่หยุดนะอารมณ์มันคุมไม่ได้ อารมณ์แล้วทีนี้ก็คือกรรมตัวสุดท้ายนะคืออกรรม กรรมเนี่ยคืออะไรกรรมคือการกระทำที่บอกนั่นแหละการกระทำทางกายการกระทำทางวาจาการกระทำทางใจนี่แหละ มันทำให้เกิดโรคเพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ พระสงฆ์วัดป่าหนองไฮได้เข้าสู่บ้านหลังนี้ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกก็มาเยี่ยมคนป่วย มาเยี่ยมคุณครูรักชาติวันหลังหลังจากนั้นก็ภรรยาก็ไปทำบุญยกบุญให้ ก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาแล้วก็ได้ข่าวว่าเข้าโรงพยาบาลอีกอย่างนี้นะขอขอให้รักษาสุขภาพนะ ไม่มีใครมารักษาให้เรานะหลวงพ่อก็รักษาไม่ได้ อย่างโยมคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเก่านี่แหละพ่อพ่อกิเรานี่แหละ คนนี้ก็เป็นคนที่สร้างวัดมาด้วยกันนะวัดป่าเชือกธรรมเนี่ย วัดป่าเชือกธรรมนี่ก็ได้ผู้ใหญ่บ้านนะเป็นคนเสนอนำเรื่องเข้าสู่ กระบวนการได้วัดมาทำเอกสารไปก็ช่วงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สมรนี่แหละ ผู้ใหญ่สมรดาวันนะ ก็เป็นอย่างนี้แหละก็มีแต่คนป่วยมีแต่คนป่วยก็ลองดูนะลองดูตามนิทานที่เล่ามานะถ้าเรามีสัจจะก็ลองอธิษฐานดูสัจจะมันจะเกิดก็เพราะเราทำได้ถ้าเราทำไม่ได้ไม่มีหรอกสัจจะนะ ทำได้แล้วมันเป็นสัจจะขึ้นมา ดังนั้นเมื่อพระสงฆ์เข้าสู่สถานที่ท่านก็มาเล่าธรรมะให้เราฟังอย่างนี้แหละมันเลยเป็นมงคลถ้าเรานำไปปฏิบัติ อันมีอีกข้อหนึ่งนะอีกข้อหนึ่งในมงคลสูตรนั่นแหละบอกว่า มัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง สำรวมจากคืนจากการดื่มน้ำเมาความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายว่าอย่างนั้นนะธรรมทั้งหลายก็มีกายเป็นต้นนี่แหละมีใจเป็นต้นนี่เราไม่ประมาทรักษากายรักษาวาจารักษาจิตสำรวมจากการดื่มก็คือไม่เข้าไปใกล้ นี่เป็นอย่างนั้นความเป็นมงคลก็เกิดขึ้นกับบ้านกับเรือนกับจิตกับใจกับครอบกับครัวของเรา ฉะนั้นวันนี้ อาตมาภาพพูดมาก็คงจะสมควรเจเวลาขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของ คุณครูรักชาติวันหลังพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องพ่อแม่ได้นิมนต์พระสงฆ์เข้าสู่สถานที่ทำบุญให้ทานบุญกุศลอันใดที่พวกท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาแล้วในอดีตกำลังบำเพ็ญอยู่หรือจะบำเพ็ญต่อไป ขออนุโมทนาอย่างยิ่ง บุญกุศลอันใดที่อาตมาภาพได้ประพฤติปฏิบัติมาโดยการบวชในพระศาสนารักษาศีลเจริญสมาธิเจริญปัญญา แสดงพระธรรมเทศนาในครั้งนี้ด้วยอำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขออุทิศบุญนี้ให้ถึงแก่หมู่ญาติของพวกเราที่ล่วงลับละโลกนี้ไป ญาตินั้นอาจเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นสามีภรรยาลูกหลานหรือแม้กระทั่งเปรตญาติ ตลอดจนเหล่าเทพเทวา ผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้บ้านหลังนี้เหล่าเทพเทวาผู้ปกปักรักษาญาติโยมทุกคนโดยเฉพาะก็คุณครูรักชาติวันหลัง และนายเวรผู้ติดตามพวกท่านทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากที่ลำบากที่เคยเบียดเบียนกันตลอดจนพวกสัมภเวสีผู้ท่องเที่ยวหาที่เกิดแสวงหาที่เกิดผู้ไร้ญาติขาดมิตรจงอธิษฐานรับบุญ เมื่อได้บุญแล้วตกทุกข์ให้พ้นจากทุกข์มีสุขให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป มีความสุขแล้วมีอานุภาพแล้วจงปกป้องคุ้มครองพวกพี่น้องลูกหลานญาติมิตรทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ ญ